สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอ่อซื้อเออต้นใหญ่มานะคะ เมื่อปีที่แล้ว แล้วเราก็เก็บใส่กล่อง แล้วก็ พอเทศกาลคริสต์มาสเราก็เอาออกเอาเอาออกมา ตกแต่งนะคะ แบบนี้แบบ เขาก็จะบอกเป็นสีสีอยู่นะคะว่า ว่าเราทำยังไงนะคะ อันนี้ง่ายค่ะทุกคน เพราะว่าที่เราไอ้นี่เขาก็จะบอกเป็นสีว่าสีแดงสีเขียวอะไรประมาณนี้เราก็ทำตามอย่างนั้นนะคะ แต่ยาริซ่าก็ไม่ได้ทำให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ก็ ซื้อต้นใหญ่มา แล้วก็ต้นเล็กก็เมื่อเมื่อปีแรกที่มาอยู่ที่นี่ก็เอาต้นเล็กนะคะ พอปีที่สองก็เลยซื้อต้นใหญ่มาค่ะทุกคน อันนี้ก็ อ่าเริ่มทำเป็นค่ะทุกคน <laughs> แต่ก่อนทำไม่เป็นนะคะ ปีแรกที่อยู่ที่อเมริกาทำยากมาก แต่เพราะว่าแกมีต้นแบบ แบบแบบเก่านะคะ ทุกคนที่ก็ ก็เขาก็จะ ไม่ไม่ได้บอกสีอะไรให้เราหรือว่าเราก็ต้องแบบว่าเออเอ่อกิ่งไหนใส่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ก็จะทำยาก อันนี้เราก็ซื้อใหม่นะคะ สวยงามไหมคะทุกคน อันนี้ให้มองไปไกลนะคะ เอ่อ คิดแต่ว่ายาริซ่าสูงสูงเกือบร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบนะคะ ว่าต้นต้นคริสต์มาสจะสูงแค่ไหนนะคะทุกคน เท่าไหร่นี่ดูดูจากนี่แล้วกันว่ายาริซ่าจะสูงขนาดไหน <laughs> วันนี้เป็นวันที่ ไม่ทำอะไรนะคะทุกคนไป อ่าไปไปจิมมาแล้วก็ นั่งอ่านั่งมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวประจวบมา แล้วก็เจ็บหัวเข่า ก็เลยแบบว่าเป็นเป็นวันที่ยังไงล่ะ เป็นวันที่อึดอัดยืดยาดเป็นวันที่ขี้เกียจว่าอย่างนี้เถอะค่ะทุกคน วันนี้ก็เห็นเพื่อนหลายๆคนเขาก็ตกแต่งคริสต์มาสโอเค เราก็มาทำบ้างนะคะทุกคน อันนี้เราก็ได้เอ่อ enjoy นะคะ กับต้นคริสต์มาสของเรานะคะทุกคน นี่ทำเองนะคะเนี่ย ลูกสาวก็เป็นคนช่วยว่าเออเอาทำอย่างง้นอย่างนี้แล้วก็ยื่นสีมาให้เราแล้วก็ช่วยกันตกแต่งนะคะ แต่ก่อนทำไม่เป็นนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ ยากมากอะไรประมาณนี้ เพราะว่า หลายๆคนก็มีสามีฝรั่งก็ต้องทำเป็นนะคะ ที่แรกก็ทำไม่ไม่ไม่เป็นนะคะ อันนี้ ต้นคริสต์มาสของเราค่ะ สวยไหมคะทุกคน อันนี้คริสต์มาสที่ <laughs> ที่เมืองไทยค่ะ <laughs> พอเทศกาลคริสต์มาสนะคะ คิดถึงนิวยอร์กนะคะทุกคนคิดถึงอเมริกาคิดถึงต่างประเทศ <laughs> พอมาอยู่ไทยนานก็อย่างที่ว่านะคะ ก็คิดถึงนะคะทุกคนแต่หลายๆคนก็อยากจะกลับมาอยู่ไทยแต่ช่วงแรกๆเราก็ตื่นเต้นนะคะพอนานๆเข้าเราก็ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะตื่นเต้นกับของอยู่ของกินของอะไรก็ตื่นเต้นค่ะตอนนี้คิดถึงเลยค่ะอยากไปสัมผัสอากาศหนาวอากาศเย็นๆหิมะก็ มองหิมะก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่ามันมันเพลินดีนะเพราะว่ายาลิซ่า เอ่อมองจากหน้าต่างแล้วก็มองหิมะตกก็คือแบบ เพลินดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ เอ่อหลายๆคนก็อยากจะมาอยู่ไทยไปไปมาๆได้ดีแล้วค่ะทุกคนอันนี้ขอบอกเลยนะคะเพราะว่า เอ่อรู้แล้วว่าเป็นแบบไหนนะคะ <laughs> วันนี้หน้าตาเขาประมาณนี้นะคะทุกคนคือวันวันไม่ทำอะไรนะคะ โอเคค่ะทุกคนพามาต้นเอ่อมาต้น <laughs> มาชมต้นคริสต์มาสของเยริซ่านะคะไฟนี้ก็ตกแต่งเองนะคะคุณสามีก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยนะคะเพราะว่าแกไปเล่นเทนนิสค่ะทุกคนกลับมาก็เซอร์ไพรส์ <laughs> ว่าต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน Good night นะคะอันนี้อ่า เอ่อตอนกลางคืนของเมืองเมืองไทยนะคะก็ Good morning อ่า ของอเมริกานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน